พี่ก็เลยกะว่าจะแกล้งทำคลิปปีนเกลียวเว้ยปีนเกลียวอ่ะกวนส้นตีนอ่ะสมมตินี่เป็นหัวแบงค์ใช่ไหมพี่แบงค์
กูอะเฮ้ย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 เอาแล้วทำลายของทำไม
เอ้าทำไมอ่ะพี่แล้วไงอ่ะไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ มองอะไรแบงค์
โอ้มองอะไรแบงค์
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศากันอีกแล้วทุกคนก็สำหรับในวันนี้คือไม่อยากจะแอคอาร์สมาร์ทดอกแดกอะไรอยู่แล้ววันนี้ผมก็จะมาตัวกวนส้นตีนพอไหมแพรวันนี้เราจะทำตามคำขอก็เนื่องจากว่าน้องๆขอว่าเฮ้ยพี่เฟรมวันนั้นพี่แกล้งพี่ยักษ์ไปแล้ววันนั้นพี่ยักษ์ไม่ยอมหัวร้อนเลยแต่ว่าคือวันนี้ไอเกมกลับมาพอดีพี่ก็เลยกะว่าจะแกล้งทำคลิปปีนเกลียวเว้ย
ไปเกี่ยวไง
ปีนเกลียวอ่ะกวนส้นตีนอ่ะเห็นสมมตินี่เป็นหัวแบงค์ใช่ไหมพี่แบงค์
อืม
โอ้ เจ็บไอ้สัตว์ก็คือวันนี้ไม่ได้แบบอะไรรุนแรงหรอกกะจะมาแกล้งทำคลิปปีนเกลียวดูแล้วดูที่ว่าเวลาผมทำอะไรแบบว่าปีนเกลียวเนี่ยทุกคนอ่ะจะมีความเห็นว่าไงจะแบบว่าจะคอยห้ามไหมหรือว่าจะคอยซ้ำเติมกูก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นเลยคือวันนี้ผมมีอะไรจะบอกเว้ยวันนี้
ว่า
ไม่ได้แอคหรอกคือวันนี้จัดเต็มดูไม่อยากจะเปิดรอยสักให้ดูวันนี้ผมสักใหม่
โอ้ยรอยแตกเต็มเลย
ไม่ใช่ตรงนี้ดู เน่
เอ๊ะ
กวนตีนพอไหม
จริงๆมันของเขานะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดวันนี้ใครไม่หัวร้อนนะวันนี้น้องๆได้เห็นแน่อันดับแรกเลยเราเข้าไปดูไว้เกตกันดีกว่าถ้ามันเห็นเราเป็นอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยเป็นไง
ตลกว่ะ
ช่าง เราเล่นครับเราเล่น <laughs> อันนี้คือแกล้งเฮ้ยพี่พาดพี่ดูหลังผมเนี่ย พี่ถ้าวันนี้ผมปีนเกลียวพี่ถ้าเป็นพี่พี่ทำไงผมจับคอไปก่อนละ ไม่รู้อีกแล้ว <laughs> ไปดูพวกข้างในกันดีกว่าคือตอนนี้พวกพี่แบงค์พวกเกมอะไรยังไม่อยู่นะเดี๋ยวผมเข้าไปแบบไปโอ้ยเหี้ยพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ๊ะ อะไรเฟลม
มึงจะแอคทำไมวะ เฮ้ย
โอ๊ย อะไรวะ
อะไรของมึง ไหนมึง
เท่ไหม
เฮ้ยอยากเข้าสังกัดเหรอ
ให้หลังอ่างแหละ หันหลังหน่อยดิ
อะไรนะ
อยากเข้าสังกัดตัวลายเหรอ
อยากเข้าสายการรอสักอ่ะเฮ้ยวันนี้ผมจะมาทำคลิปปีนเกลียวเนี่ยพี่ว่าพวกนั้นเขาจะกระทืบผมไหมพี่เอาจริงถามความรู้สึกหน่อยพี่เคยปีนเกลียวพวกนั้นไหมพวกพี่ยักษ์พวกพี่แบงค์เนี่ยเคยไหม
ไม่เคยว่ะไม่
ไม่เคยเลยเหรอเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้
กูว่านะต้องโดนส้นตีนแน่นอนเลย
พี่เต๋าเป็นอะไร
กู กูว่าไม่ได้เหรอเฟรม
ไม่ได้คืออะไร
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอะไร
ไม่คืออ่ะ
ไม่คือเหรอมันไม่เหมือนนักเลงเลยแบบ
กวนส้นตีนเหรอไอ้เหี้ยน่าโดนกระทืบมากเลย
ใช่เหรอเฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยแม่งเปิดก่อนด้วยสัตว์เอางี้เดี๋ยวรอพี่แบงค์มาเลยเดี๋ยวแม่งกูโดนพวกนี้เสิร์ฟแน่นอนนี่ดู
โอ๊ยอะไรขี้กา ขอร้อง
ไป เอาแล้ว
2,000 years later.
โอเคทุกคนตอนนี้พวกที่บ้านมาแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปใส่เกมก่อนเลยทุกคนเคยเห็นเกมหัวร้อนไหม
<laughs> ไม่เคย
เราเดินมาดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรแต่งตัวอะไรแล้วเข้ามาทำไมนึงทำงานอยู่
มองไงเกม
แล้วเป็นอะไรเนี่ยแล้วติดทำไมหัวนมเนี่ยติดทำไม
เฮ้ย
อะไร
อย่าแตะอย่าแตะ
ทำไมอ่ะ
ของพ่อใหญ่คนโตของมีของ
ของอะไรมันจะหัวนม
ของมีครู
กูอะเฮ้ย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 เอาแล้วทำลายของทำไม ฮะ ผมทำงานอยู่
รู้จักปะ รู้จักไหมมึงเห็นรอยสักกูบ้าไอ้สัตว์
โอ้โหสักอะไรเนี่ยไหนไหนไหน
นี่สักปะครับ
ปายันปายัน
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ก็ลองของไงไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้
เป็นไรวะเนี่ยวันเนี้ย
เป็นเมนเป็นเมน
เป็นเมน
เป็นอะไรออกไป
ไอเกม
ก็บอกว่าทำงานอยู่ผมก็ทำงานอยู
มึงเกินไปปะมึงเกินไปปะ
่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไงจะเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นดิ
เอาไงเอา
มึงใจเย็นดิ
แล้วปากวันนี้เป็นเล่นแรงใช่ไหม
มึงใจเย็นดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มีลายอยู่ข้างหลังทำเป็นโชว์เหรอทำเป็น act เหรอ ฮะทำเป็น act เหรอ
เป็นไร
เฮ้ยเป็น act เหรอ
วันนี้เป็นอะไรของขึ้นนะป่าฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย วันนี้ผม
โอ้
ก็ไม่วันนี้ผมทำงานอยู่ในป่าไม่เอาเลยนะผมคุยงานให้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยได้เห็นไหมเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
นะ
จะเอาไหมแบตอะฮะจะเอาไหมเนี่ยจะเอาไหมฮะจะเอาไหมเนี่ยไฟแรงๆเอาเดี๋ยวจี้เลย
เออ
หนังเหนียวไหมลองดิ
กูหายใจ
ปลาคาร์ฟมึงอยากเป็นปลาดุกก็เปล่า
เอาก็เห็นสักอะไรดูสักอะไรมาเนี่ยไหน
โอ้
เฮ้ย
ยันตูดเลยไหมเนี่ยเอา
เฮ้ยมึงจะมาทำกับกูอย่างนี้ไม่ได้เลยเว้ย
ก็ผมคุยงานให้พี่เอาไหมเนี่ย
คุยงานที่อะไร
เนี่ยจะเอาไหมลิเธียมอ่ะ
คุยงานอะไร
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
คุยงานอะไรวะ
ลิเธียมอ่ะจะเอาไหม
ลิเธียมอะไร
เนี่ย
ลิเธียมอะไร
แบตลิเธียมเนี่ย
อุ้ยเอา
เอา
เฮ้ย
มาโยนอีกเฮ้ย
เออพี่
ไม่พอใช่ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เกมอุ้ย
พอไหมเอา
ดีอ่ะ กูยอมเลย โอ้
นี่ปลานี่มันสักใช่ไหมมัน
ยอมแล้ว
อะไรพูดอะไรไม่ได้ยินพูดอะไรไม่ได้ยินเลยนี่เหนียวเหรอหนังเหนียวเหรอ
โอ้ยกูยอมเลย
ไหนอีกที
โอ้ยโอ้ย
อะไรเดี๋ยวบอกได้ยังเป็นอะไรเป็นอะไรจะบอกได้ยัง
เฮ้ย เราเล่นผมพี่เราเล่นพี่คลิปแกล้งน้องเห็นกล้องน้องก็จะรู้นะน้องไม่ใจเย็นกับพี่เลยอ่ะ
ไม่ อะไร
ไม่ใจเย็นกับกูเลยเนี่ย
เอาก็อยู่ๆมาทำอะไรเขาของเนี่ยจะคุยงานให้อยู่จะเอาไหมเนี่ยฮะ
เอาครับเอาครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเอาครับโอเคครับทุกคนก็แกล้งไอ้เหี้ยเกมแม่งได้ของฟรีไป
เอาไปเลยเหรอ
เออเอาไปเลย
มาดิ
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย ฮะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
รู้จักไอ้เฟรมปะ
เออแล้วไง
ดูรอยสักป่ะไอ้น้อง
โอ้โหแค่ปลาดุกเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ย
ทำไมอ่ะ พี่มีอะไรอ่ะ
ฮะ
พี่มีอะไรอ่ะ
ลงไป
เฮ้ยพี่มีอะไรอ่ะพี่มึงก็ได้เอ้าทำไมอ่ะพี่แล้วไงอ่ะไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
ไอ้ยักษ์
น้อง เฮ้ย ใส่ทองนึกว่าโก้มากเหรอ
ไม่มันพี่มึงนะเว้ยมึงจะพูดจา
เฮ้ย
อะไร
ลายปลาดุกมึงคิดว่าโก้เหรอ
เออ
เนี่ย
ดูดิ อุ้ย
ปลาบิน ปลาดุกมึงโก้เหรอ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ปลาดุกมึงโก้เหรอ
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้ยักษ์
เฮ้ยมันบอกว่ามึงได้ไง
ทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยบ้าหมูสักที โอ้ปีนเกลียวอ่ะปีนเกลียวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตบกูอ่ะ
เอาไว้ล่ะ
ตบกูอ่ะ
ตบมาดิเสิร์ฟมันเสิร์ฟทีนึง
มองอะไรแบงค์
โอ้มองอะไรแบงค์
เฮ้ย
ฮะไอเกม
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
เอายักษ์ยังไม่พออีกยักษ์ เอา
เมื่อกี้ใครทำกูวะกูเนี่ยแบงค์เหรอ
ไง อะไรว่าเอ๊ะกลับบ้านไปดูดขวดนมเข้าไปนี่ขวดนมเนี่ยขวดนม
เดี๋ยวมีเรื่องรุนแรงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเก่งไอ้สัตว์ใครก็ได้อะวันเนี้ยกูอะ บอกเลยใครก็ได้เฮ้ยยักษ์
เอายักษ์ยักษ์น้องยักษ์
โอ้ยโอ้ย
เอายักษ์เอายักษ์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาลื่นเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ เอ้าเป็นไรอ่ะ โง่เหรอแบงค์ดูเลือดโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยน้ำเป็นรุนแรงนะโอ้ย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 
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทุกคนครับผมว่านะมันจะกวนตีนไม่พอว่ะเอางี้ดีกว่า ทุกคนครับ วันนี้เราจะกวนตีนไม่พอ เฮ้ย รถแรงเหรอ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นอะไรเนี่ยอะไรอุ้ยกระจอกไอ้เหี้ยรถโคตรกระจอกรถยักษ์โคตรกระจอกครับทุกคนไอ้เหี้ย
เกมจับให้มันเอาอีกเหรอ
เฮ้ย
มันไม่แบบ
เดี๋ยว
นอนหยอดข้าวต้มหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็นกูมีแก้วนะเว้ยยักษ์ไอ้เกมเห็นเปล่า
เอาโหยักษ์
ยักษ์
เขามีแก้วเรามีอะไรวะพี่
กูมีแก้วนะเว้ย
มีลูกปืนเอาไหม
เฮ้ย
กูมีลูกมึงเอาป่ะ
ดูหยิบหลายสัตว์ โอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
อย่าเก่งกับพวกพี่น้องกระดูกคนละเบอร์เฮีย
ทุกคนครับคือผม โห ปลาคาร์ฟกูเชี่ยดูดิ
ปะครับไม่ขัง
ปลาคาร์ฟไม่ขังเลยทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมทุกคนคือแบบว่า ทำคลิปแม่งไอ้เหี้ยแม่งมองหน้าวะ ไอ้แบงค์มองไหมวะ
มึงเอาอีกไปสัตว์
เอาเนี่ย
อะไร
ไป
ไอ้คืออะไร
ถู
กูต้องถูด้วยเหรอ
ไป
ใช่เหรอ
ถูดีๆ
เฮ้ย
มึงจะท้ากูอยู่ไหน มาดิ ไปปิดคลิปกูเลยมึงไล่เชี่ยกูถูกไหมก่อน
โห
เมียกูมองหน้าไอ้สัตว์
ขยันเนาะเหมือนเก่งไงไอ้เทา
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกมอุ้ยเอาเดี๋ยวเอา
เอาลงไปเอาลงไป เอาลงไป
โอ้ยไอ้เกม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ละมด
โอ้ย
โอ้ยนาทีชุลมุน
ไอ้แบงค์ ทำงี้มันเกินไปปะวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ
นะอะไร
เห็นน้ำ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยโทษเลยโทษโทษ
อ้าว
เอา
เดี๋ยวนี้ตีแรงนะเดี๋ยวนี้ตีแรงนะ
ก็มึงปีนเกลียวอ่ะ
เฮ้ย รู้จักว่าอุ้ย
สงกรานต์
ไป แต่ละคนดีจริงรักกูจริงบ้านเนี้ย แน่ๆระแวงหลังไปไอ้สัตว์ โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยก็เดี๋ยววันหลังผมมาแกล้งใหม่แล้วกันเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมไปจู่โจมเนี่ยเดี๋ยวพี่แบงค์ซ่อน มาแล้วยอมแล้วยอมแล้วไปเก็บไปเก็บยอมแล้วยอมแล้ว